不要白费上天赐予我们的机遇。去得越高，责任应该就越大。
การประชุมผู้นำระดับสูงที่ก้าวข้ามระยะทางยังไม่เคยมีมาก่อน ผู้นำทีมอีลีทและทีมอีลีทเพกาซัสขึ้นไปกางใบเรือออกเดินทาง เพื่อแล่นสู่ประตูแห่งเกียรติยศ สิบเอ็ด วัน ออกเดินทางสู่ เจ็ด เมือง เอเชียตะวันออก ไต้หวัน หนึ่ง กันยายน ฟิลิปปินส์ สาม กันยายน ฮ่องกง สี่ กันยายน เอเชียกลางใต้ กัมพูชา หก กันยายน ประเทศไทย เจ็ด กันยายน เอเชียใต้ มาเลเซีย เก้า กันยายน ยุโรป ดูไบ สิบเอ็ด กันยายน วิทยากรเพียงหนึ่งเดียว ประธานกรรมการบริหาร RIWAY International Mister Lim Boon Hong ปลดล็อกพลังแห่งผู้นำ กำหนดทิศทางอย่างยิ่งใหญ่
希望说在 RIWAY 不久的将来可以在高峰真的见到你，因为接下来高峰是真的高峰。
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การประชุมผู้นำระดับสูงไตรมาสที่ สาม